กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลก็มีธรรมที่เป็นอกุศลก็มี ธรรมไม่เป็นทั้งกุศลและอกุศลก็มี สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา ทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา อาทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา ธรรมที่ประกอบด้วยความรู้สึกเป็นสุขก็มี ธรรมที่ประกอบด้วยความรู้สึกเป็นทุกข์ก็มี ธรรมที่ประกอบด้วยความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ก็มี วิปากธรรมา วิปากธรรมธรรมา เนวาวิปากนาวิปากธรรมธรรมา ธรรมที่เป็นผลก็มี ธรรมที่เป็นเหตุแห่งผลก็มี ธรรมที่ทั้งไม่เป็นผลและไม่เป็นเหตุแห่งผลก็มี อุปาเทนุปาทานิยาธัมมา อนุปาเทนุปาทานิยาธัมมา อนุปาเทนานุปาทานิยาธัมมา ธรรมที่ถูกยึดมั่นและเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี ธรรมที่ไม่ถูกยึดมั่นแต่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี ธรรมที่ทั้งไม่ถูกยึดมั่นและไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี สังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา อาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา อาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา ธรรมที่เศร้าหมองและเป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าหมองได้ก็มี ธรรมที่ไม่เศร้าหมองแต่เป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าหมองได้ก็มี สวิตกสวิจาราธัมมาอวิตกวิจารมัตตาธัมมาอวิตกวิจาราธัมมา ธรรมที่มีวิตกคือความตรึกและมีวิจารคือความตรองก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกมีแต่วิจารก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกและวิจารก็มี อุเบกขาปิติสหคตาธัมมา สันติสุขสหคตาธัมมา ปริสุทธุเปกขาสหคตาธัมมา ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความเอิบอิ่มใจก็มี ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความสุขก็มี ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความวางเฉยก็มี วิโมตติญาณทัสสเนนะปหาตพาธัมมา อัปปนาภาวนายปหาตพาธัมมา เนวาวิโมตติญาณทัสสเนนะ นาอัปปนาภาวนายปหาตพาธัมมา ธรรมที่พึงละด้วยวิมุตติญาณทัสสนะก็มี ธรรมที่พึงละด้วยอัปปนาภาวนาก็มี ธรรมที่ละไม่ได้ทั้งด้วยทัศนะด้วยวิมุตติญาณทัศนะและด้วยอัปปนาภาวนาก็มี วิมุตติญาณทัสเนนะปหาตปเหตุกาธัมมา อัปปนาภาวนายาปหาตปเหตุกาธัมมา เนวาวิมุตติญาณทัสเนนะ นาอัปปนาภาวนายาปหาตปเหตุกาธัมมา ธรรมมีสาเหตุที่พึงละด้วยวิมุตติญาณทัศนะก็มี ธรรมมีสาเหตุที่พึงละด้วยอัปปนาภาวนาก็มี ธรรมมีสาเหตุที่ละไม่ได้ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และไม่ได้ด้วยอัปปนาภาวนาก็มี อาจยคามิโนธัมมา อปัจจยคามิโนธัมมา เนวาจยคามิโน นาอปัจจยคามิโนธัมมา ธรรมที่นำไปสู่การสั่งสมก็มี ธรรมที่นำไปสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี ธรรมที่ไม่นำไปทั้งสู่การสั่งสมและสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี เสขธรรมาอเสขธรรมา เนวเสขานาเสขาธัมมา ธรรมที่เป็นของอริยบุคคลผู้ยังต้องศึกษาอยู่ก็มี ธรรมที่เป็นของผู้บรรลุอรหัตผลซึ่งไม่ต้องศึกษาแล้วก็มี ธรรมที่ไม่เป็นทั้งของผู้ยังต้องศึกษา และผู้ไม่ต้องศึกษาก็มี ปาริตตธรรมา มหคตาธรรมา อัปปมานาธรรมา ธรรมที่ยังเล็กน้อยก็มี ธรรมที่ถึงภาวะใหญ่แล้วก็มี ธรรมที่ประมาณไม่ได้ก็มี ปาริตารัมมนาธรรมา มหคตารัมมนาธรรมา อัปปมานารัมมนาธรรมา ธรรมที่มีสภาวะที่ยังเล็กน้อยเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะที่ถึงภาวะใหญ่แล้วเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะอันประมาณไม่ได้เป็นอารมณ์ก็มี เหนาธรรมา มัชฌิมาธรรมา ปาณิตาธรรมา ธรรมอย่างสามก็มี ธรรมอย่างกลางก็มี ธรรมอย่างประณีตก็มี เมจฉตานิยตาธรรมา สัมมัตตานิยตาธรรมา อนิยตาธรรมา ธรรมที่แน่นอนฝ่ายผิดก็มี ธรรมที่แน่นอนฝ่ายถูกก็มี ธรรมที่ไม่แน่นอนก็มี โลกิยมัคคารัมมนาธรรมา โลกิยมัคคเหตุกาธรรมา โลกิยมัคคาธิปติโนธรรมา ธรรมที่มีโลกิยมรรคเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีโลกิยมรรคเป็นเหตุก็มี ธรรมที่มีโลกิยมรรคเป็นประธานก็มี อุปปันนาธรรมา อนุปันนาธรรมา อุปาทิโนธรรมา ธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็มี ธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็มี ธรรมที่จะเกิดขึ้นก็มี อติตาธรรมา ปัจจุปันนาธรรมา อนาคตาธรรมา ธรรมที่เป็นอดีตก็มี ธรรมที่เป็นปัจจุบันก็มี ธรรมที่เป็นอนาคตก็มี อติตารัมมนาธัมมา ปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อนาคตารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีอดีตเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีปัจจุบันเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีอนาคตเป็นอารมณ์ก็มี อาชัตตาธัมมา พหิทธาธัมมา อาชัตตาพหิทธาธัมมา ธรรมภายในก็มี ธรรมภายนอกก็มี ธรรมทั้งภายในและภายนอกก็มี อาชัตตารัมมนาธัมมา พหิทธารัมมนาธัมมา อาชัตตาพหิทธารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีสภาวะภายในเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะภายนอกเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะทั้งภายในและภายนอกเป็นอารมณ์ก็มี สนิทัสนาสาปฏิฆาธัมมา อานิทัสนาสาปฏิฆาธัมมา อานิทัสนาปฏิฆาธัมมา ธรรมที่เห็นได้และกระทบได้ก็มี ธรรมที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ก็มี ธรรมทั้งที่เห็นไม่ได้และกระทบไม่ได้ก็มี กุศลธรรมา พระธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลให้ผลเป็นความสุข อกุศลธรรมาธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลให้ผลเป็นความทุกข์ อัพยากตาธรรมาธรรมทั้งหลายที่เป็นอัพยากฤตเป็นจิตกลางกลางอยู่ กาตเมธรรมากุศลธรรมเหล่าใดเป็นกุศล ยาสมิงสมเยในสมัยใด กิเลสกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตัง กิเลสกามาวจรกุศลจิตที่รวมด้วยโสมนัสคือความยินดี ญาณสัมปยุตตังประกอบด้วยญาณคือปัญญาเกิดขึ้นปรารภอารมณ์ใดๆ รูปารัมมณังวาอารมณ์ทางรูปก็ดี สัทธารัมมณังวาอารมณ์ทางเสียงก็ดี คันธารัมมณังวาอารมณ์ทางกลิ่นก็ดี รสารัมมนังวางอารมณ์ทางรสก็ดีโผฏฐัพพารัมมนังวางอารมณ์สัมผัสกายก็ดี ธัมมารัมมนังวางอารมณ์นึกคิดทางใจก็ดี กามารัมมนังวางอารมณ์น่าปรารถนาก็ดี อิทธารัมมนังวางอารมณ์ที่ต้องการก็ดี อนิทารัมมนังวางอารมณ์ที่ไม่ต้องการก็ดี อติตารัมมนังวางอารมณ์อดีตก็ดีปัจจุบันนารัมมนังวางอารมณ์ปัจจุบันก็ดี อนาคตารัมมนังวางอารมณ์อนาคตก็ดี ยังยังวาปนาราปตาสมิงสมเยสัมผัสโส ติ ในสมัยนั้นสัมผัสสะและความไม่ฟุ้งซ่านย่อมมี เยวาปนาตสมิงสมเยอีกอย่างหนึ่งในสมัยนั้นธรรมเหล่าใด อัญเยปิอาทิปติจสมุปปันนาอรูปิโนธัมมา แม้อื่นมีอยู่เป็นธรรมที่ไม่มีรูปอาศัยกันและกันเกิดขึ้น อิเมธัมมากุศลาติธรรมเหล่านี้เป็นกุศลให้ผลเป็นความสุข ปัญจขันธาขันธ์ห้าคือ รูปขันโท รูปขันธ์รูปกายรูปความคิดเวทนาขันโทเวทนาขันธ์ความเสวยอารมณ์ทางกายและใจ สัญญาขันโทสัญญาขันธ์ความจำได้หมายรู้ สังขารขันโทสังขารขันธ์ความนึกคิดปรุงแต่ง วิญญาณขันโทวิญญาณขันธ์ความรู้แจ้งในอารมณ์ ตถาคตโมรูปขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดรูปขันธ์เป็นอย่างไร ยังกินจิรูปังรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตังวาปัจจุบันนังวาอนาคตังวา ที่เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตอาชตังวาพหิทธาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกังวาสุขุมังวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนังวาปณิตังวาเลวก็ตามประณีตก็ตาม ยังทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติรูปขันโทติเรียกว่ารูปขันธ์ ตถาคตโมเวทนาขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดเวทนาขันธ์เป็นอย่างไร ยากาจิเวทนาเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตาวาปัจจุปันนาวาอนาคตาวา ที่เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตอาชตาวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตาม โอลาริกาวาสุขุมาวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนาวาปณิตาวาเลวก็ตามประณีตก็ตาม ยาทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวา ยนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติเวทนาขันโทติเรียกว่าเวทนาขันธ์ตถาคตโมสัญญาขันโท บรรดาขันธ์ทั้งหมดสัญญาขันธ์เป็นอย่างไร ยากาจิสัญญาสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตาวาปัจจุบันนาวาอนาคตาวา ที่เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตอาชตาวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตาม โอลาริกาวาสุขุมาวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนาวาปณิตาวาเลวก็ตามประณีตก็ตาม ยาโทเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติสัญญาขันโทติเรียกว่าสัญญาขันธ์ ตถาคตโมสังขารขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดสังขารขันธ์เป็นอย่างไร เยเกจิสังขาราสังขารอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตาวาปัจจุปันนาวาอนาคตาวา อดีตปัจจุบันหรืออนาคตอาชตาวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตาม โอลาริกาวาสุขุมาวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนาวาปณิตาวา ประณีตก็ตามเยโทเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกันอายังวุจติสังขารขันโทติเรียกว่าสังขารขันธ์ตถาคตโมวิญญาณขันโท บรรดาขันธ์ทั้งหมดวิญญาณขันธ์เป็นอย่างไร ยังกินจิวิญญาณังวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตังวาปัจจุบันนังวาอนาคตังวา ที่เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตอาชตาวะอาชตังวาพหิทาวา ภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกังวาสุขุมังวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม อีนังวาปณิตังวาเหลวก็ตามประณีตก็ตาม ยังทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติวิญญาณขันโทติ เรียกว่าวิญญาณขันธ์สังขโหอสังขโหการสงเคราะห์การไม่สงเคราะห์คือ สังคหิเตนะอสังคหิตังสิ่งที่ไม่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์แล้วอสังคหิเตนะสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ สังคหิเตนะสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้อสังคหิเตนะอสังคหิตังสิ่งที่ไม่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ สัมปโยโควิปโยโคการอยู่ด้วยกันกันพระพระการพลัดพรากกันเพียง สัมปยุตเตนะวิปยุตตังการพลัดจากสิ่งที่อยู่ด้วยกันเวปยุตเตนะสัมปยุตตังการอยู่ร่วมกับสิ่งที่พลัดพรากไปอสังคหิตังจัดเป็นสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ ชาปัญญติโยบัญญัติหกประการอันบัณฑิตผู้รู้พึงบัญญัติขึ้นคือ ขันธปัญญติการบัญญัติธรรมที่เป็นหมวดหมู่กันเรียกว่าขันธ์มีห้า อายตนะปัญญติการบัญญัติธรรมอันเป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์และไม่ทุกข์เรียกว่าอายตนะมีสิบสอง ธาตุปัญญติการบัญญัติธรรมที่ทรงตัวอยู่เรียกว่าธาตุมีสิบแปด สัจจะปัญญติการบัญญัติธรรมที่เป็นของจริงเรียกว่าสัจจะมีสี่อินทรียปัญญติการบัญญัติธรรมที่เป็นใหญ่เรียกว่าอินทรีย์มียี่สิบสอง บุคคลปัญญติการบัญญัติจำพวกบุคคลของบุคคลทั้งหลาย กิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญติ บุคคลบัญญัติของบุคคลมีเท่าไร สมยาวิมุตโตอสมยาวิมุตโตผู้พ้นในการบางคราวผู้พ้นอย่างเด็ดขาด อุปธัมโมอกุปธัมโมผู้มีธรรมที่กำเริบได้ผู้มีธรรมที่กำเริบไม่ได้ ปริหานธัมโมอปริหานธัมโม ผู้มีธรรมที่เสื่อมได้ผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้ เจตนาภโพอนุรักขณาภโพ ธรรมที่ควรแก่เจตนาผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษา โอโทชโนโคตรภูผู้เป็นปุถุชนผู้คล่องโคตรพโยปะระโตอภโยปะระโตผู้เว้นชั่วเพราะกลัวผู้เว้นชั่วไม่ใช่เพราะกลัว ภาภาคมโนอภาภาคมโนผู้ควรแก่มรรคผลนิพพาน ผู้ไม่ควรแก่มรรคผลนิพพานนิยโตอนิยโตผู้เที่ยงผู้ไม่เที่ยง ปฏิปันนโกภเลทิโตผู้ปฏิบัติอริยมรรคผู้ตั้งอยู่ในอริยผล
อะระหะ อะระหันตายะ
ปฏิปันโนผู้เป็นพระอรหันต์ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ ปุคโลอุปลาปติสัจจิกาถาปรมาเทนาติค้นหาบุคคลไม่ได้โดยประมาทคือความหมายอันแท้จริงหรือ อามันตาถูกแล้ว โยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปติ สัจจิกาถาปรมาเทนาติปรมาตคือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่ค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยประมาทคือความหมายอันแท้จริงอันนั้นหรือ นาหิเอวังวัตตเพท่านไม่ควรกล่าวอย่างนั้น อาชานาหิเนขหังหันจิปุคโลอุปลปติสัตถิกาถาปรมาเทนาเตนาวัตเรวัตเพ โยสัตถิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลปติ สัตถิกาถาปรมาเทนาติมิชฌา ท่านจงรู้นิกหาการของพราหมณ์เถิดถ้าท่านค้นหาบุคคลไม่ได้โดยประมาท คือโดยความหมายอันแท้จริงแล้วท่านก็ควรกล่าวด้วยเหตุนั้นว่าปรมัตถ์ คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยประมาท คือโดยความหมายอันแท้จริงนั้นคำตอบของท่านที่ว่าปรมัตถ์ คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยประมาท คือโดยความหมายอันแท้จริงอันนั้นจึงผิดเยเกจิกุศลธรรมาธรรมบางเหล่าเป็นกุศล สัพเพเตกุศลมูลาธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีกุศลเป็นมูล เยวาปนากุศลมูลาอีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่าใดมีกุศลเป็นมูล สัพเพเตธัมมากุศลาธรรมเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุศล เยเกจิกุศลธรรมาธรรมบางเหล่าเป็นกุศล สัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลา ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีมูลอันเดียวกับธรรมที่มีกุศลเป็นมูล เยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลา อีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่าใดมีมูลอันเดียวกับธรรมที่มีกุศลเป็นมูล สัพเพเตธัมมากุศลาติธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศล ปัจจุบันนเหตุปัจจโยธรรมที่มีเหตุปัจจุบันเป็นปัจจัย สัทธารัมมณปัจจโยธรรมที่มีสัทธารมเป็นปัจจัย วิริยาธิปฏิปัจจโยธรรมที่มีวิริยาธิบดีเป็นปัจจัย อนันตรปัจจโยธรรมที่มีปัจจัยไม่มีอะไรขั้นในระหว่าง สมนันตรปัจจโยธรรมที่มีปัจจัยมีที่สุดเสมอกัน สหชาตปัจจโยธรรมที่เกิดพร้อมกับปัจจัย อัญญมัญญปัจจโย ธรรมที่เป็นปัจจัยของกันและกัน นิสยปัจจโยธรรมที่มีนิสัยเป็นปัจจัย อุปนิสัยปัจจโยธรรมที่มีอุปนิสัยเป็นปัจจัย ปุเรชาตปัจจโยธรรมที่มีการเกิดก่อนเป็นปัจจัย ปัจฉาชาตปัจจโยธรรมที่มีการเกิดภายหลังเป็นปัจจัย อาเสวนปัจจโยธรรมที่มีการเสพเป็นปัจจัย วจีกรรมปัจจโยธรรมที่มีวจีกรรมเป็นปัจจัย วิปากปัจจโยธรรมที่มีวิบากเป็นปัจจัย วิญญาณาหารปัจจโยธรรมที่มีวิญญาณอาหารเป็นปัจจัย โสตินทรียปัจจโยธรรมที่มีโสตินทรีย์เป็นปัจจัย โลกุตตรฌานปัจจโยธรรมที่มีโลกุตตรฌานเป็นปัจจัย โลกิยมรรคปัจจโยธรรมที่มีโลกิยมรรคเป็นปัจจัยสัมปยุตตปัจจโยธรรมที่มีการประกอบเป็นปัจจัย วิปยุตตปัจจโยธรรมที่ไม่มีการประกอบเป็นปัจจัย อัตถิปัจจโยธรรมที่มีปัจจัยนัตถิปัจจโย ธรรมที่ไม่มีปัจจัยวิคตปัจจโยธรรมที่มีการอยู่ปราศจากเป็นปัจจัย อวิคตปัจจโยธรรมที่มีการอยู่ไม่ปราศจากเป็นปัจจัยนิโรธปัจจโยธรรมที่มีนิโรธเป็นปัจจัย นิพพานปัจจโย ธรรมที่มีนิพพานเป็นปัจจัย